นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิจิตธรรมวัฏัญยุง ปรมาถปารันตคุง หานาริปุงนายวิทุง วันทามิสิรสาคารุง อาโทภาเสหิชุตันตัง ลีลาปัทาสตารกัง มรันตังธัมมจันทัง วันทามิสิรสาธารัง อาคาสารธรรมทิติง ภคมานาชยสิริง อาคามิคิงหานาชีวิง วันทามิสังฆเกสริง ข้าพระองค์ขอน้อมเกล้าถวายอภิวาทโดยเคารพ ซึ่งองค์สมเด็จพระนราสภสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงพระปีชาสามารถตรัสจำแนกพระสัทธรรม โดยในอันวิจิตรพิสดาร พระองค์ทรงบรรลุถึงแล้วซึ่งที่สุดแห่งฝั่ง คือพระปรมัตถธรรม พระองค์ทรงปราบอริราชกล่าวคือกิเลส เป็นสมุจเฉทประหาร ทรงพระพุทธปรีชาญาณ อย่างรู้แห่งพระปรมัตถธรรมโดยสิ้นเชิง ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายอภิวาทพระสัทธรรม ซึ่งรุ่งโรจน์ด้วยอัฏฐรัศมี ประกอบด้วยลีลาศแห่งบทน้อยใหญ่ ตระการดั่งดวงดารา สว่างจ้าดุจจันทร์อันหมดเมฆราคี ข้าพเจ้าขอประคองอัญชลีนอบน้อมนมัสการซึ่งพระอริยสงฆ์ผู้ดำรงมั่นอยู่ในอัครสารธรรม ผู้มีชัยชนะและประกอบด้วยสิริ ได้ทำลายล้างหมู่ข้าศึก คือกิเลสทุกหมู่เหล่า พร้อมด้วยมานานุสัยเสียได้ ดุจสีหไกรสรอันได้พิฆาตฆ่ามฤคี ให้ม้วยมรฉะนั้น ต่อไปสาธยายคาถาบูชาพระพุทธสิหิงค์ อิติปวราสิงโค อุตมายโสปิเตโช ยัตถากัตถาจิตโตโส สการโรอุปาโท สการพุทธศาสนัง โชตยันโตวะทิโป สุรานาเรหิมาหิโต ทารามาโน วะพุทโธติ พุทธาสิงคาอุบัติมานาแดนใด ประเสริฐเกริกไกร ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นชวาลา ศาสนาที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ สุวิสุทธิ พระชนคง แดนใด พระดำรงพระศาสตร์คง ก็จำรูน ด้วยเดชสิทธิศักดิ์ ทาพิทักษ์ อนุกูล พระศาสตร์บ่มีสูญพระเพิ่มพูนมหิทธา ข้าขอเคารพน้อมวจีคอมขึ้นบูชา พิทักษ์ ทารักษา พระศาสตร์มาตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศ พุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระ อภิบาล ชินมานนิรันดร์เทิน จบคาถาบูชาพระพุทธสิหิงค์ ต่อไปสวดบทธรรมานุสติบทที่สอง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นสันทิฏฐิโกผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเพราะผู้มีปัญญาศึกษาพระปริยัติแล้วย่อมเห็นได้ด้วยตนเองว่าเป็นความวิเศษสุดแห่งพระสัทธรรมอันงดงามในเบื้องต้นแจ่มจรัสในท่ามกลางส่องสว่างในที่สุดและผู้ที่ได้บรรลุโลกุตตรธรรมเก้าแล้วไม่ต้องถึงความเชื่อในผู้อื่นไม่ต้องให้ผู้อื่นพยากรณ์เพราะย่อมเห็นด้วยปัจจเวกขณญาณของตนเองข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นสันทิฏฐิโกเป็นความเห็นที่พระอริยเจ้าสรรเสริญพระปริยัติธรรมย่อมย่ำยีพวกเดียรถีปรับประปวาทะได้ด้วยดีทำให้ชนะกิเลสโดยข่มไว้ด้วยเหตุที่ศึกษาปริยัติต่อเนื่องสืบไป อริยมรรคมีองค์แปดชื่อว่าสันทิฏฐิโกเพราะชนะกิเลสด้วยสันทิฏฐิกะ สันทิฏฐิที่สัมปยุตในมรรคจิตอันเป็นสมุจเฉทปหานอริยผลชื่อว่าสันทิฏฐิโก เพราะชนะกิเลสด้วยสันทิฏฐิอันเป็นเหตุแห่งตนด้วยปฏิปัสสัทธิปหานพระนิพพานชื่อว่าสันทิฏฐิโก เพราะชนะกิเลสด้วยสันทิฏฐิอันเป็นวิสยีคืออริยมรรคด้วยนิสรณปหาน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นสันทิฏฐิโก ควรซึ่งการเห็น พระปริยัติธรรมชื่อว่าสันทิฏฐิโก เพราะเป็นไปเพื่อละสังกิเลส และเพิ่มพูนโวทานธรรม จึงควรแก่การเห็น ด้วยการศึกษา พิจารณา อริยมรรค ชื่อว่าสันทิฏฐิโก เพราะย่อมหยุดยั้งภัยในวัฏฏะได้ ด้วยอำนาจการตรัสรู้ คือภาวนาภิสมัย พระนิพพาน ชื่อว่าสันทิฏฐิโก เพราะย่อมหยุดยั้งภัยในวัฏฏะได้ ด้วยอำนาจการตรัสรู้ คือสัจฉิกิริยาภิสมัย แม้อริยผลเบื้องต่ำที่พระอริยเจ้าเห็นอยู่ ก็ย่อมหยุดยั้งภัยในวัฏฏะได้โดยปริยาย คือเป็นปัจจัยแก่การบรรลุอริยมรรคเบื้องบน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นอากาลิโก ให้ผลได้โดยไม่มีการระหว่างขั้น พระปริยัติธรรมชื่อว่าอากาลิโก เพราะความเป็นปัจจัยแห่งอากาลิกธรรม คือผู้ทรงปริยัติแล้วจะไม่พ้นไปจากทุกข์ ย่อมไม่มี อริยมรรคชื่อว่าอากาลิโก เพราะเป็นมหาทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอย่างอุกฤษ เป็นอนันตรกรรมปัจจัย และเป็นอนันตริกะสมาธิ ให้ผลเป็นโลกุตระวิบาก และเป็นพระอริยบุคคล โดยไม่ต้องรอให้ใครมาแต่งตั้ง และไม่ต้องมีกาลเวลาที่จะต้องรอคอย แม้เล็กน้อย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นเอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดู พระปริยัติธรรม ชื่อว่าเอหิปัสสิโก เพราะถึงพร้อมด้วยความงามสามประการอย่างนี้ ถึงพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะอย่างนี้ ถึงพร้อมด้วยความบริบูรณ์ บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างนี้ ควรเรียกผู้มีศรัทธาและผู้มีบุญทั้งหลายให้มาดู ควรเรียกให้มาเพ่งพินิจ เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น โลกุตระธรรมเก้า ชื่อว่าเอหิปัสสิโก เป็นธรรมประเสริฐมีอยู่จริง และบริสุทธิ์หมดจดจากมลทิน คือสังกิเลส ประดุจดวงจันทราที่ลอยเด่นในนภากาศ อันปราศจากเมฆหมอก และเสมือนหนึ่งแก้วมณีที่วางไว้บนผ้ากำพล อันหาค่าประมาณมิได้ ฉะนั้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า แด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นโอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาสู่ตน พระปริยัติธรรม ชื่อว่า โอปนยิโก เพราะผู้ปรารถนาความพ้นจากทุกข์ อันเป็นมหากันดาร พึงน้อมเข้าไปในจิตของตน หรือพึงน้อมจิตของตนเข้าไปในพระปริยัติธรรมนั้น อริยมรรคมีองค์แปด ชื่อว่าโอปนยิโก เพราะควรน้อมเข้าไปสู่จิตของตน ด้วยการอบรมเจริญให้มีขึ้น โดยปราศจากเครื่องเนิ่นช้า เพราะน้อมนำผู้บรรลุเข้าไปสู่สอุปาทิเสสนิพพาน และอนุปาทิเสสนิพพาน สามัญญผล และพระนิพพาน ชื่อว่าโอปนยิโก เพราะควรน้อมเข้าไปด้วยจิตของตน โดยกระทำให้แจ้ง คือโดยความเป็นอารมณ์แห่งปัจจเวกขณญาณ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า แด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ วิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน พระปริยัติธรรม ชื่อว่าอันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน เพราะผู้ดำรงอยู่ในวิมุตตายตนะ ย่อมได้อรรถเวท ธรรมเวท ด้วยการสั่งสมไว้ดีแล้วในพระปริยัติ ก็จะพึงรู้ได้เฉพาะตน อริยมรรค สามัญญผล และพระนิพพาน ชื่อว่าอันวิญญูชนรู้พึงรู้ได้เฉพาะตน เพราะพระอริยบุคคล ผู้เป็นอุคติตัญญู วิปัจจิตัญญู และเนยยบุคคล พึงรู้ได้เฉพาะตนว่า มรรคได้เจริญบริบูรณ์แล้ว ผลก็ได้บรรลุแล้ว พระนิพพานก็ได้กระทำให้แจ้งเสร็จสรรพแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตนจึงเป็นโอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาสู่ตน เมื่อน้อมเข้ามาสู่ตนแล้วก็ควรเรียกให้ผู้อื่นมาดูได้จึงเป็นเอหิปัสสิโกเพราะเป็นของเลิศอย่างดีและมีอยู่จริงทั้งสามารถให้ผลได้โดยไม่มีกาลระหว่างขั้นจึงเป็นอากาลิโก เพราะเหตุที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นเองจึงเป็นสันทิฏฐิโกฉะนั้นพระธรรมอันพระองค์ตรัสไว้ดีแล้วจึงเป็นสวากขาโตดังนี้ ต่อไปธรรมานุสติบทที่3ชื่อที่เป็นไวยพจน์ของพระนิพพาน ข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการแด่พระธรรมคือนิพพานที่พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้วเป็นธรรมทำให้ส่างจากความเมาบรรเทาเสียซึ่งความกระหายถอนออกจากอาลัยเข้าไปตัดซึ่งวัฏฏะเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นที่ดับสัพพทุกข์ไม่มีเครื่องร้อยรัดสงัดจากอุปธิทั้งปวงล่วงพ้นภัยอย่างวิเศษสิ้นเหตุแห่งทุกข์ข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการแด่พระธรรมคือนิพพานที่พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้วเป็นธรรมเครื่องสลัดออกจากทุกข์เป็นสันติบทอันเลิศเป็นโมกขะความพ้นอันประเสริฐเป็นที่พึ่งเพียงดังเกาะเป็นชนะต้านทานภัยเป็นสภาพไม่บุบสลายเป็นที่หลีกเร้นจากความตายเป็นที่พึ่งป้องกันอันตรายเป็นความสงบจากสังขารเป็นสัจธรรมความจริงแท้เป็นธรรมที่มีแต่ความเกษมข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการแด่พระธรรมคือนิพพานที่พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้วเป็นธรรมไม่มีอาลัยไม่มีปัจจัยปรุงแต่งเห็นได้ยากยิ่งนักไม่รู้จักตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้าไม่มีอาสวะเครื่องหมักดองไม่ต้องมีจันไรเห็นไม่ได้ด้วยจักษุบรรลุฐานะอันเที่ยงยั่งยืนไม่มีที่สุดเป็นที่หยุดวัฏฏะ ข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการแด่พระธรรมคือนิพพาน ที่พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้ว เป็นที่สิ้นไปแห่งทุกข์ เป็นสภาพที่ละเอียด อันปัจจัยกระทำไม่ได้ ไม่มีความเบียดเบียน ไม่เปลี่ยนแปลงเสื่อมสิ้น เป็นที่ปลอดภัย ไม่เกาะเกี่ยวด้วยสังขาร เป็นบทที่ต้านทานและป้องกัน เป็นความสงบระงับ เป็นความดับเย็น ข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการ แด่พระธรรมคือนิพพาน ที่พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้ว เป็นธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นแดนปราศจากสังขาร เป็นธรรมอันประณีต เป็นที่ไม่มีความเคลื่อน เป็นธรรมเครื่องสำรอกกิเลส เป็นความเกษมจากโยคะ เป็นฝั่งโน้นจากสังขาร เป็นความบริสุทธิ์หมดจดวิเศษ ความคลายกำหนัดไม่มีส่วนเหลือ ความดับไปโดยไม่มีเชื้อ ความพ้นวิเศษสุด ข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการ แด่พระธรรมคือนิพพาน พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้ว เป็นความสละ ความสละคืน ความปล่อยไป ความไม่พัวพัน ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะ ความไม่บังเกิด ความไม่เป็นไป ความไม่มีเครื่องหมาย ความไม่ประมวลมา ข้าพเจ้าขอประนตน้อมสักการ แด่พระธรรมคือนิพพาน ที่พระผู้ชนะมารทรงกระทำให้แจ้งแล้ว เป็นธรรมไม่มีที่ตั้ง ความไม่สืบต่อวัฏฏะ ความไม่มีอุบัติ ความไม่มีคติ ความไม่เกิด ความไม่แก่ ความไม่เจ็บ ความไม่ตาย ความไม่เศร้าโศก ความไม่ร่ำไรรำพัน ความไม่คับแค้นใจ ความไม่เศร้าหมอง ดังนี้ ในวันนี้เราก็สาธยายกันเพียงเท่านี้ต่อไปก็ขอให้เราทั้งหลายได้นั่งสงบนิ่ง